สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้วันนี้ จะมาแนะวิธีการจัดฮวงจุ้ยด้วยแชนเดเลียนะครับแชนโดเลียนะครับ มุมนี้ มุมนี้นะครับ มุมนี้ คือมุมโชคลาภทรัพย์สินนะครับ มุมทรัพย์ ภาษานักจัดฮวงจุ้ยเขาเรียกว่ามุมทรัพย์นะครับ มุมทรัพย์ การ ติดตั้งแชนโดเลียเนี่ย คือการสวมมงกุฎให้กับ มุมนั้นของตัวบ้านนะครับ อย่างมุมนี้ อย่างมุมนี้เนี่ยเป็นมุมทรัพย์ เป็นมุมโชคลาภของบ้านอาจารย์เนี่ย คือบ้านอาจารย์เนี่ยขายของแพง บ้านอาจารย์เนี่ยขายพระเครื่องนะครับ อาจารย์ทำธุรกิจพระเครื่องนะครับ แล้วก็ภรรยาอาจารย์เนี่ยก็ขายประกันนะครับ ขายประกัน สิ่งเหล่านี้เป็นของสูง ดังนั้นเนี่ยการจะขายได้เนี่ยมันต้องมีโชคนะครับ มันต้องมีโชคนะครับ ของอาจารย์เองเนี่ย ของอาจารย์เองเนี่ย อา อาจารย์เองติดตั้ง แชนเดเลียที่ตำแหน่ง โชคลาภเนี่ย ตรงนี้จะเป็นการเสริม ให้เราเนี่ยมีโชคลาภแบบยั่งยืนนะครับ มาใกล้ๆนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตแชนโดเลีย แบบนี้เขาเรียกว่าทรงมงกุฎนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าทรงมงกุฎ ยิ่งตำแหน่งเนี้ยของตัวบ้านของอาจารย์เนี่ย คือตำแหน่งอุปถัมภ์ เอ้ยโทษที ยิ่งเป็นตำแหน่งประธานนะครับ เป็นตำแหน่งโชคลาภเนี่ย อาจารย์จะบอกว่ามันเหมือนกับการสวมมงกุฎ ให้ โชคลาภในชีวิตเรา มันเสมือนการเสริมมงกุฎให้กับ หิ้งพระในบ้านเรานะครับ สิ่งเหล่านี้จดจำไว้นะครับ จดจำไว้นะ สังเกตเพื่อนๆสังเกตนะ หลอดไฟที่อาจารย์ติดนะ หลอดไฟที่อาจารย์ติดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอันนะ อ่ะ มุมนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าหลอด เลขห้าคือเลขค้าขาย เลขห้าคือเลขค้าขายนะครับ คืออาจารย์ทำธุรกิจค้าขาย อาจารย์ขายปลาเครื่องแล้วก็ทำยาหม่องขายนะครับผม นะ เลขห้า หรือจะเป็นเลขเก้าก็ได้ แต่อาจารย์ร้อน อาจารย์ร้อน วันอาทิตย์อาจารย์นั่งรับแขกตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า เนี่ยอาจารย์นั่งรับแขก ถ้าอาจารย์ติดติดเก้าเนี่ย มันจะร้อนนะครับ อันนี้คือหลอด warm ฟังให้ดีนะครับ อันนี้คือหลอด warm อันนี้คือเทคนิคนะครับ หลอด warm เนี่ย เวลาเราเราเปิดหลอดเนี่ย แสงสีทองเนี่ย มันจะสาดไปที่หิ้งพระ มันคือการสวมมงกุฎให้กับหิ้งพระ จำไว้นะครับ จำไว้นะครับ นี่นี่นี่คือเทคนิคนะครับ นี่คือเทคนิค นี่สำคัญมากๆเลยนะครับ สังเกตสังเกตพื้นห้อง อ่า สีมันอาจจะไม่ชัด จริงๆแล้ว อ่า ถ้า ถ้า ถ้าใครมาบ้านอาจารย์วันอาทิตย์เนี่ย ตอนเย็นๆหน่อย จะสังเกตตรงนี้จะเป็นสีทอง เพราะหลอดเป็นหลอด warm นะครับ แต่อันนี้มัน มันหลอกตา นะครับ นี่มันหลอกตา จุดที่สองจุดที่สองนะครับสังเกตนะครับจุดที่สอง จุดที่สองจุดที่สองตรงเนี้ย จุดที่สองตรงเนี้ยคือตำแหน่งชื่อเสียงนะครับจุดที่สองตรงเนี้ยคือตำแหน่งชื่อเสียงนะครับชื่อเสียง อาจารย์เป็นยูทูบเบอร์นะครับแรกๆอาจจะอัดคลิปนะครับอัดคลิปสอนลูกศิษย์จัดฮวงจุ้ยนะครับแต่ต่อไปต่อมาเนี่ยคืออาจารย์ไม่มีเวลาที่จะมานั่งมานั่งอัดวิดีโออัดอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์ก็เลย อัดผ่าน YouTube เพราะว่าลูกศิษย์สาสามารถมารีรันมาเปิดดูได้ทีหลังนะครับมันสะดวกมากๆนะครับก็กลายมาเป็นยูทูบเบอร์ไปเลยนะครับ มุมนี้คือมุมชื่อเสียงนะครับมุมชื่อเสียงของตัวบ้านอาจารย์ อาจารย์ติดแชนโดเลียที่ตรงนี้นะครับติดแชนโดเลียที่ตรงนี้มันคือการสวมมงกุฎให้กับอาชีพการงาน ให้อาจารย์มีชื่อเสียงอ่ะ โด่งดังไปเรื่อยๆนะครับดูนะครับ ตรงนี้อาจารย์ก็ติดอ่าห้าหลอดเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหลอดเหมือนกันนะครับตรงนี้อาจารย์ก็ติดห้าหลอดเหมือนกันอันนี้ก็เป็นทรงมงกุฎเหมือนกันนะครับจำไว้แชนโดเลียต้องเป็นทรงมงกุฎนะครับมงกุฎนะครับเราอยากจะเสริมตรงไหนนะครับเราอยากจะเสริมตรงไหน ต้องการเสริมให้ชีวิตเราดียังไงให้เราติดที่ตำแหน่งนั้นและสังเกตนะครับเป็นหลอด warm นะฮะเนี่ยหลอด warm นะครับหลอด warm เวลามันสาดมันจะเป็นแสงสีทองออกมาที่ตัวบ้านนะครับสิ่งนี้สำคัญนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสิ่งนี้สำคัญนะครับอย่าให้หลอดไฟเนี่ยขาดเด็ดขาดนะครับลงทุนนิดนึงเป็นหลอด แอล อี ดี หรืออะไรเงี้ยลงทุนนิดนึงนะครับเป็นสี warm นะครับเป็นสี warm มันจะสาดแสงสีทองเนี่ยไปที่ตำแหน่งนั้นของตัวบ้านนะครับจุดนี้สำคัญมากนะครับจุดนี้สำคัญมากนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ ดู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 อาจารย์ติดตั้งไว้เป็นตัวอย่างนะครับติดตั้งเป็นตัวอย่าง ทีนี้ทีนี้ ในกรณีที่ เราไม่มีมุมไม่มีมุมสมมุติว่าอย่างอย่างอย่างคำว่ามุมซับเนี่ยอย่างคำว่ามุมซับเนี่ยเราใช้ตัวบ้านเนี่ยเป็นตัวเป็นตัวกำหนดนะฮะ อย่างตัวบ้านเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นแผงผังเก้าช่องเนี่ยตรงนี้ถึงตรงนี้คือมุมซับแต่ในขณะเดียวกันสังเกตนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเห็นไหมฮะ หลอดไฟที่มันเกยออกมาเนี่ยส่วนหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมุมซับของอาจารย์เนี่ยมันจะอยู่แค่นี้ปื๊ด หลอดไฟหลอดเนี้ย จากแชนเดเลียเนี่ยอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะสาดที่มุมครอบครัวตรงนี้คือมุมครอบครัวนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่รูปรูปรูปพระ หลวงปู่หลวงปู่ทวดนะครับตั้งแต่รูปพระหลวงปู่ทวดเนี่ย มาจนถึงตรงนี้นะครับมันคือมุมครอบครัวนะครับมุมครอบครัว การติดแชนเดเลียแล้วมีหลอดไฟส่วนหนึ่งเนี่ยโผล่ออกมาเนี่ย ส่องสุขสว่างเนี่ยให้กับมุมครอบครัวเนี่ย ครอบครัวครอบครัวนั้นเนี่ย จะไม่มืดมน นะครับจะมีแต่เรื่องเจริญรุ่งเรืองนะครับแม้กระทั่งกรอบรูปเดี๋ยวเดี๋ยวกรอบรูปจะเป็นคลิปถัดไปนะครับทุกอย่างเป็นฮวงจุ้ยหมดนะครับทุกอย่างเป็นฮวงจุ้ยหมดนะครับ อย่างโทษครับอย่างแชนเดเลียที่ติดตำแหน่งนี้จริงๆแล้วตรงกลางบ้านของอาจารย์เนี่ยตรงกลางบ้านเนี่ยตรงนี้คือตำแหน่งหมอเทพนะครับ การติดแชนเดเลียที่ตำแหน่งนี้มันค่อมระหว่างมุมชื่อเสียงกับหมอเทพนะครับมันค่อมระหว่างมุมชื่อเสียงกับกับ หมอเทพนะครับดังนั้นหมอเทพนี่คือสุขภาพนะครับสุขภาพ โรคประจำตัวของเราเนี่ยสุขภาพจะดีโรคประจำตัวจะไม่มีเลยนะตรงนี้คือได้อโรคยาด้วยนะครับแล้วก็ได้ชื่อเสียงด้วยนะครับสังเกตนะครับอาจารย์ติดแชนโดเลียเนี่ยสาดไปที่รูปรูปรูปแต่งงานเนี่ยครับ มันจะทำให้อาจารย์เนี่ยมีชื่อเสียงนะครับคือสมัยก่อนอาจารย์ไม่ได้ติดตรงนี้นะแล้วก็มีปัญหาเรื่องชื่อเสียงนะครับพอติดปั๊บเนี่ยชีวิตเนี่ยมีชื่อเสียงเลยนะครับนี่สิ่งนี้สำคัญนะครับ คนเราต้องเจริญทางโลกก่อนนะครับถึงจะเจริญทางธรรมดังนั้นเนี่ยทางโลกเนี่ยปัจจัยสี่เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญหน้าที่การงานถ้าเราไม่มีชื่อเสียงเราไม่สามารถค้าขายได้ จำไว้นะครับจำไว้หัดเดินสายกลางนะครับหัดเดินสายกลางนะครับผมวันนี้ รวยๆเฮงๆนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ในโลกโซเชียลให้ด้วยนะครับฝากฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ